ลงไปพร้อมๆกันนะคะ ลงอย่างละครึ่งหน้าเพื่อดูกันไปเลยว่าแบบเอ้ยสีมันเหมือนกันไหมอะไรอย่างไร อันนี้ก็จะเป็นของ odbo ของ CHY นะคะหันซ้ายหันขวานิดนึงอ่ะฮัลโหล ความพลาสติกใส่เอยใดเอยนี่ตึกว่าโรงงานเดียวกัน แต่ถามว่าในเรื่องของความเข้มนั้น sis สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ มากันกับคลิปรีวิว cushion นะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะยังไม่เบื่อกันนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็คือเฮ้ยของออกมาเยอะมากต้องรีบทยอยรีวิวนะ แล้วก็เป็นตัวที่มีเพื่อนๆ request ก็เข้ามาเยอะนะคะ กับ 2 ตัวนี้ค่ะ ก็จะมี cushion ของ CHY นะ แล้วก็ของ odbo ค่ะ ของ CHY เนี่ย อันนี้เขาออกมาสักพักใหญ่ๆแล้วนะ แล้วก็มีคน request เข้ามาในช่องนั้นเนี่ยเรื่อยๆเลยค่ะ ส่วนของ odbo เนี่ย อันนี้ล่าสุดออกใหม่ล่าสุดนะคะ มีคน request มาในคลิปก่อนหน้านี้นะคะ แล้วก็มีคนกดไลค์เยอะก็เลยจัดมาแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยววันนี้พิเศษมากๆ เราจะมาลงไปพร้อมๆกันนะคะ ลงอย่างละครึ่งหน้าเพื่อดูกันไปเลยว่าแบบเอ้ยสีมันเหมือนกันไหมอะไรอย่างไรเนื้อสัมผัสเป็นอย่างไรนะคะ มาเริ่มกันที่ตัวแรกค่ะ ก็จะเป็นของ CHY ตัวนี้เนี่ยชื่อรุ่นว่า CHY Ultimate Glow Cushion สีที่ knack ตามมาก็จะเป็นสีเบอร์ 02 ค่ะทุกคน ของเขาก็จะมี 3 เฉดสีด้วยกันนะคะ เบอร์ 0 เบอร์ 1 แล้วก็เบอร์ 2 ค่ะ ซึ่งจะบอกว่า knack เพิ่งรู้วันนี้เลยนะว่าเขามีอีกเฉดสีหนึ่งที่ออกมาใหม่ล่าสุดค่ะ เพราะว่าตอนที่เราแบบเอ้ยต้องเตรียมตัวที่จะรีวิวอะไรเงี้ยก็เข้าแอปมานะคะ เพื่อมาหาคำเคลมปรากฏว่าในแอปมีอีกเฉดสีหนึ่งให้เลือกนั่นก็คือเบอร์ 03 ที่เขาเขียนไว้ว่าสำหรับสาวผิวแทน คือเป็นเฉดสีใหม่ล่าสุดของล่าสุด เพราะว่า knack ไปดูใน IG ใน Facebook อะไรเงี้ยว่าแบบเฮ้ยเราตกข่าวเหรอหรือว่าอะไร ก็ไม่ได้มีการพูดถึงนะคะ แสดงว่าเขาอาจจะยังไม่โปรโมทไหมอะไรอย่างไร แต่ว่าในแอปเนี่ยเขามีให้กดสั่งนะคะ เป็นเบอร์ 03 นะคะ ที่เข้มกว่าสีนี้อีก ก็แอบเสียดายนิดนึงนะคะทุกคนอ่ะทีนี้เรามาดูกันในส่วนของราคานะคะ ราคาตัวนี้เนี่ยก็อยู่ที่ 290 บาทนะ ปริมาณก็คืออยู่ตรงไหนเอ่ยแบบนึงนะ ปริมาณก็คือ 12 กรัมนะคะ แต่ว่าก็จะมีราคาเต็มนะคะที่อยู่ที่ 490 บาท แต่ว่าก็น่าจะเป็นโปรโมชั่นนะที่ลดเหลือ 290 บาทค่ะ และสีใหม่ที่เขาออกมาล่าสุดเนี่ยอยู่ที่ 490 บาท ไม่แน่ใจว่าเฉดสีใหม่เนี่ยจะมีราคาโปรโมชั่นไหมอะไรอย่างไรนะคะอ่ะก็มาดูกันในส่วนของตัวแพ็กเกจกันดีกว่า ไหนๆเราก็ซื้อเบอร์นี้มาแล้วอะเนาะ มันก็รีวิวไปเลยละกัน ชึบ นี่จ้า ตัวตลับ cushion ของเขานะคะ นี่อ่ะอันนี้ข้อมูลด้านหลังของเขา มีชื่อสีบอกชัดเจนค่ะ ดูด้านในกันชึบ เป็นพับทรงกลมนะคะ แกะ กระจก ฮึบ ไหนขอดูเฉดสีหน่อย ประมาณนี้แต่อาจจะยังไม่ได้แบบโทนเหลืองเท่าไหร่ค่ะ ยังมีความติ่งกลางๆชมพูนิดนึงโอเคสีอาจจะแบบไม่ค่อยออกโทนเหลืองเท่าไหร่เนาะอันนี้น่าเสียดายและมากันกับตัวที่2ค่ะก็จะเป็นของ odbo นะตัวนี้ชื่อรุ่นว่า odbo Soft Glow Cushion SPF 50 PA +++ ค่ะเราตามมาเป็นสีเบอร์ 03 นะคะ มีอันนี้มาให้ด้วยอ่ะ สติกเกอร์นี่ไว้ใช้แปะแบบตลับ cushion ใดๆโอ้น่ารักเนาะอุ๊ยตลับดีมากตลับดีมากค่ะทุกคนน่ารักเป็นสีแบบว่าสีเหลืองนวลนะคะนี่และนี้ก็จะเป็นข้อมูลด้านหลังของเขานะซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาให้มาในปริมาณ 11 กรัมคูณ 2 ชิ้นคือเขามี refill ให้ค่ะ sis นี่ มี refill ให้ด้วยนะคะมาในราคาเท่าไหร่เอ่ยถ้าเป็นราคา Official นะจะอยู่ที่359 บาทค่ะแต่ว่าแบรนด์ odbo เนี่ยเป็นแบรนด์ที่มีขายเยอะมากๆในหลายๆร้านนะคะซึ่งส่วนใหญ่แต่ละร้านที่ knack เห็นเนี่ยราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ259 บาทประมาณนี้นะทุกคนก็คือแล้วแต่โปรโมชั่นของแต่ละร้านด้วยนะคะมาค่ะในส่วนของเฉดสีเดี๋ยวขอลองดูกันนิดนึงนะคะอันนี้ลืมพูดถึงในส่วนของแพ็กเกจด้านในนะคะก็นี่เป็นพับทรงคมทรงคมคืออะไรทรงกลมเหมือนกัน สวอตกันข้างๆกับ CHY เลย เฮ้ย สีมีความใกล้เคียงกันนะแต่ว่านึกว่าของ odbo จะออกเหลืองมากกว่าค่ะ ซึ่งยังไงถ้าใครที่ดูช่อง knack เป็นประจำก็จะรู้ว่าดิฉันถูกโฉลกกับสีเฉดโทนเหลือง <laughs> odbo ฉันเริ่มตั้งความหวังกับเธอแล้วนะโอเคเดี๋ยวเรามาอ่านกันในส่วนของคำเคลมนะคะว่าแต่ละตัวเนี่ยเขาเคลมไว้ว่าอะไรบ้าง cushion CHY เนี่ยเขาเขียนไว้ว่าช่วยปกปิดรูขุมขนให้เรียบเนียนค่ะปกปิดจุดด่างดำริ้วรอยรอยแดงรอยสิวได้อย่างสมบูรณ์นะคะแม้จะใช้เพียงเล็กน้อยนะแล้วก็ตัวนี้นะคะเพิ่มความ glow นะคะเหมาะกับโทนสีผิวของชาวเอเชียเพื่อผิวกระจ่างใสพวงแก้มเปล่งปลั่งและสีผิวที่ดูสว่างขึ้นค่ะเหมาะกับทุกสภาพผิวนะคะแล้วก็มี4เฉดสีให้เลือกด้วยกันส่วนของ odbo นะคะเขาเขียนไว้ว่าเป็น cushion ที่เพิ่มความ glow ให้กับผิวนะคะเนื้อเนียนละเอียดเกลี่ยง่ายบางเบานะคะสบายผิวมอบงานผิวสุด perfect แต่ว่ายังคงความเป็นธรรมชาติค่ะและเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวนะแล้วก็มาพร้อมกับค่ากันแดด SPF 50 PA +3+ นะคะแล้วก็ตัวนี้นะคะปกปิดได้ดีติดทนนานไม่ไหลเยิ้มระหว่างวันค่ะแล้วเขาก็จะมีคำเคลมเพิ่มเติมตรงนี้ด้วยนะคะทุกคนนี่ก็จะแบบว่าไม่มีน้ำหอมไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มี mineral oil นะคะเป็นผลิตภัณฑ์วีแกนนะคะไม่ทดลองกับสัตว์แล้วก็ไม่มีพาราเบนค่ะอ่ะคำเคลมก็ตามนี้ต่อไป เรามาลงที่หน้ากันเลยดีกว่าก็มาเริ่มกันที่ฝั่งนี้ค่ะก็จะเป็น cushion ของ CHY นะคะ มาจ้า ตรึม ขออนุญาต tap ๆเลยแล้วกันนะคะ ตัวนี้เขาเคลมไว้ว่าปกปิดได้ดีมากแม้จะใช้เพียงเล็กน้อยซึ่งจริงไหมเดี๋ยวเรามาดูกันนะก็จะมีรอยสิวตรงนี้พอดีเลยนะคะทุกคน เฮ้ย ปกปิดดีนะ เนี่ยใต้ตาให้ดูใต้ตา เฮ้ย ใครที่มีรอยสิวเยอะต้องการการปกปิดนะว่าอันเนี้ยปกปิดได้ดีค่ะการปกปิดนี่แน็กให้ medium to full coverage เลยนะคะ คือหน้าเนียนมากนะคะ โอเคค่ะหนึ่งข้างนะคะของ CHY อ่ะ หันซ้ายหันขวานิดหนึ่งโอเค อีกฝั่งหนึ่งค่ะ odbo ไป นี่จะมีรอยสิวตรงนี้ เห็นปะ มันจะปกปิดได้ปะ ดูซิ อ่ะ ทับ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  ว่าก็ปกปิดได้ดีนะเนี่ย ในส่วนของการปกปิดเนี่ยเท่าที่ลองนะคะทำได้ดีพอๆกันเลยค่ะสูสีอยู่นะทุกคนก็คือตัวเนี้ยแนกว่าการปกปิดมันก็ medium to full coverage ได้เหมือนกันนะคะแต่แนกว่าของ CHY จะแน่นกว่านิดนึงปกปิดมากกว่านิดนึงเท่านั้นนะคะแต่ว่า ถ้าแบบไม่ได้มาลองเทียบกันอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้รู้สึกแตกต่างกันมากขนาดนั้นโอเคค่ะก็ลง cushion เสร็จแล้วเรียบร้อยทั้งสองฝั่งอันนี้ก็จะเป็นของ odbo ของ CHY นะคะหันซ้ายหันขวานิดนึงอ่ะให้ดูนะคะก็ในเรื่องของเฉดสีเนี่ยแนกคิดว่าของ odbo เนี่ยจะเข้ากับผิวแนกมากกว่าหน่อยตรงที่ในส่วนของโทนสีที่มันมีความเหลืองมากกว่าอันนี้เนี่ยของ CHY จะยังไม่ค่อยออกโทนเหลืองเท่าไหร่นะคะแต่ว่าถ้าพูดถึงในเรื่องของความเข้มเนี่ยแนกว่าทั้งคู่เข้มพอๆกันก็คือมันยังไม่ได้เข้มมากพอนะคะที่จะพอดีกับผิวหน้าแนกนะคะและในส่วนของความ glow นะคะก็อันนี้แอบรู้สึกว่านิดนึงตรงที่ CHY เนี่ยรุ่นของเขาเคลมไว้เลยว่ามันแบบมัน glow อะไรเงี้ยแนกว่ามันยังแบบไม่ได้ glow ขนาดนั้นนะคะส่วนของ odbo เนี่ยอันนี้เขาเขียนว่าเป็น soft glow นะคะซึ่งแนกว่ามันตรงในส่วนของชื่อรุ่นที่มันมันไม่ได้ glow มากคือเหมือนทั้งสองตัวเนี้ย มันพอๆกันเลยในเรื่องความฉ่ำวาวนะคะคือตัวเนี้ยเราคาดหวังว่ามันน่าจะแบบฉ่ำพอๆกับตัวก่อนหน้านี้ที่เราเคยรีวิวที่จะเป็นของลานหรือไม่ก็ของ 2P Original นะคะที่มันจะตะโกนออกมาเลยว่าแบบเฮ้ยฉ่ำมาก glow มากความแบบเกาหลีเกาใจอะไรเงี้ยแต่ว่าของอันเนี้ยมันยังแบบไม่ได้ถึงขนาดคือมันพอๆกันเลยทั้งสองฝั่งนะคะมันมีความแบบ soft glow นะคะก็ไม่หยีเบาๆอะไรเงี้ยจะไม่ได้แบบฉ่ำมากนะคะอ่ะก็ตามนี้ในส่วนของงานผิวแล้วก็เฉดสีค่ะ เอาละค่ะ ก็ไปแต่งหน้าที่เหลือมาเสร็จแล้วเรียบร้อยนะ ได้มีการใช้แป้งฝุ่นปัดเบาๆด้วยนะคะ จะได้เหมือนกันในทุกๆคลิป ส่วนกิจกรรมที่คิดไว้ในวันนี้เนี่ยก็คือ knack ไม่ได้มี plan ที่จะทำอะไรหรือว่ามีธุระที่จะไปไหนนะ ฉะนั้นวันนี้ก็น่าจะอยู่บ้านค่ะ ซึ่ง knack ก็คิดไว้ว่าเดี๋ยวเราจะแวบตัวไปถ่ายรีวิวนะ เป็นตัวลิปสติกที่ออกใหม่ล่าสุดจาก 4U2 ค่ะทุกคนที่เป็นตัวลิปบาล์มนะ แต่ว่าจะไม่ได้ถ่ายแบบเต็มๆลง YouTube นะคะ แต่ว่าจะถ่ายลง IG Reel ซึ่งใครที่ยังไม่ได้ตาม IG knack นะคะ สามารถที่จะไป follow กันได้เลยค่ะ IG ตามนี้เลยนะทุกคน แล้วหลังจากที่ถ่ายรีวิวเสร็จอะไรเงี้ยก็คิดว่าเดี๋ยวน่าจะออกกำลังกายหน้าทีวีเนาะ ก็กิจกรรมจะประมาณนี้ค่ะ เพื่อนๆว่าไงเพื่อนๆว่าอันไหนมากกว่ากัน เอาจริงๆถ้าแบบว่ามองค่าเฉลี่ยเนี่ยว่าพอๆกันนะคะ ไม่ได้มีตัวไหนที่แบบว่าเฮ้ยมัน มากกว่าแบบเห็นได้ชัดนะ โอเคค่ะ ตอนนี้ก็ผ่านมาแล้ว 6 ชั่วโมงนะ พร้อมกับการเปลี่ยนเสื้อมาเป็นตัวเดิมแล้วนะคะ ก็มาดูผลลัพธ์กันเลยดีกว่านะคะ เริ่มกันที่ความมัน ซึ่งพูดตามตรงเลยว่าดูไม่ออก แยกไม่ออกค่ะ เพราะว่าหันซ้ายหันขวาเนี่ย knack ว่าความฉ่ำความเงาอะไรเงี้ยมันใกล้กันมาก คือถ้าไม่ได้บอกก็แทบจะไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าใช้ cushion คนละตัวกันอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของความติดทนก็พอๆกันอีกเช่นเดียวกัน คือทำได้ดีทั้งคู่นะ ไม่ได้รู้สึกว่ามีส่วนไหนที่มันหลุดแล้วเห็นรอยสิวชัดเจนแบบว่าเห็นว่ามันหลุดอะไรเงี้ย คือปกปิดได้ดีอยู่นะคะ แต่ว่าจะมีตรงนี้ที่มันมีความแตกต่างเล็กน้อยนะ ก็คือในส่วนของฝั่ง odbo นะคะ จะมีตรงบริเวณนี้ที่เรารู้สึกว่ามันไม่ค่อยเรียบเนียนเท่าไหร่นะ แต่ว่าฝั่ง CHY ค่ะ ยังเรียบเนียนดีอยู่นะคะ ทางหน้าอะไรเงี้ย จะมีเนี่ย odbo ที่เป็นแค่ตรงนี้นะ ไม่ได้เป็นทางหน้านะคะ เป็นแค่ตรงช่วงบริเวณนี้ที่ไม่ค่อยเรียบเนียนเท่าไหร่ค่ะอ่ะ ผลลัพธ์ก็ตามนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวต่อไปนะ knack ก็จะขอตัวไปซับหน้าให้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปสรุปกันค่ะ มาค่ะ ก็ถึงเวลาของการสรุปแล้วนะคะ ระหว่าง cushion CHY แล้วก็ cushion odbo ว่าหลังจากที่ลองแล้วรู้สึกอย่างไรกันบ้าง เริ่มกันที่ในส่วนของ packaging นะ packaging เนี่ยถ้าพูดถึงในเรื่องของการใช้งานเนี่ย อันนี้เราก็รู้สึกว่าก็ทำได้ดีทั้งคู่ มันก็เป็นมาตรฐานตลับ cushion ที่มันก็ใช้งานได้ตามปกตินะคะ พับ cushion ก็นุ่มนะคะ มีความเกลี่ยง่ายนะคะ แต่ถ้าพูดถึงในส่วนของดีไซน์ graphic design อะไรอย่างเงี้ย เราให้ของ odbo ค่ะ เราชอบมากกว่านะคะ เพราะเรารู้สึกว่าตลับเขามันแบบมีความสวย มีความแบบดูดีนะคะ เป็นพลาสติกใสนะ แล้วก็จะมีแบบว่าข้อมูลด้านหลังตามนี้ ซึ่งถ้าเทียบกับข้อมูลด้านหลังของ CHY อะไรอย่างเงี้ยอันนี้มันน้อยไปหน่อยนะคะ แล้วก็แปะติ๊กเกอร์มาไม่ค่อยตรงด้วยนะคะ แล้วก็ตลับของ CHY เนี่ย knack ว่ามันเป็นตลับที่เหมือนเราเห็นตลับแบบเนี้ยมาหลายปีมากๆแล้ว แล้วมันก็ไม่ได้แบบ standing out ออกมาอะไรอย่างงี้นะคะ และตลับอันเนี้ยขอเมานิดนึงว่า คล้ายมากค่ะกับของ Happy Sunday Sis ให้ดูในส่วนของขนาดนะคะ คือขนาดเนี่ย ขนาดเดียวกันเลยมั้งอะไรอย่างเงี้ยทุกคนดูสิ ความหนาเอยใดเอยและแม้กระทั่งข้างหลัง นี่ข้างหลัง มีที่ให้แปะเหมือนกัน มีรอยบุ๋มตรงนี้เหมือนกัน คือฮัลโหล ความพลาสติกใส่เอยใดเอยนี่ตึกว่าโรงงานเดียวกันนะ แต่ว่าคนละโรงงานนะคะ อันนี้ก็แบบมาเมาส์กันไว้เนาะว่ามันคล้ายกันนะแต่ว่าทั้งสองตัวนี้นะว่าในเรื่องของขนาดอาจจะยังไม่ค่อยเหมาะกับการพกพาเท่าไหร่นะคะ ก็ค่อนข้างมีขนาดใหญ่นิดนึง และในส่วนของเฉดสีนะคะ เฉดสีเนี่ยแน็กก็แอบเอ็นเอียงไปทาง odbo เพราะว่าเขาจะมีความโทนเหลืองมากกว่าหน่อยนะคะ กว่าหน่อย แต่ถามว่าในเรื่องของความเข้มนั้น sis คือ contour เหนื่อยอะ bronzer เหนื่อย คือถ้าใครที่ผิวเข้มประมาณแน็กเนี่ย เฉดสีมันยังแบบไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่นะคะ แน็กจัดให้อยู่แบบคล้ายๆเลยนะ คือเฉดสีของCHY เนี่ยจะคล้ายกับของ 2P Original ที่ยังไม่ค่อยออกเหลืองนะคะ ส่วนของ odbo เฉดสีก็ใกล้เคียงกับของ Happy Sunday นะทุกคน ก็เรายังรู้สึกว่าแอบเสียดายนิดนึง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องโทษให้ของ CHY ว่าอันนี้ยังไม่ใช่สีที่เข้มที่สุดของเขาค่ะ เขายังมีสีใหม่ที่แบบว่าออกมาล่าสุดที่เข้มกว่านี้ ก็เลยแบบเอ้ยไม่แน่ใจว่าสีใหม่ที่ออกมาเนี่ยมันจะเข้ากับผิวของแน็กมากไหม มันจะออกโทนเหลืองหรือเปล่านะคะ และมากันกับในเรื่องของคุณสมบัติต่างๆนะคะ ความเงาความฉ่ำวาว คือพูดตามตรงเลยว่าคล้ายกันมากนะคะ finish ผิว ความ glow ความฉ่ำ soft glow พอๆกันนะ และการปกปิดก็พอๆกันค่ะ medium to full coverage นะคะ ปกปิดได้ดี ใครที่มีรอยสิวรอยดำเนี่ยตัวนี้เอาอยู่ค่ะ แต่ว่าในเรื่องของความแบบถ้าจะเอาเน้นความเป็นธรรมชาติงานผิวเบาๆใสๆเนี่ย ตัวนี้ยังอาจจะยังไม่ค่อยตอบโจทย์นะ มันยังมีความรู้สึกว่าเหมือนแต่งหน้ามา มันมีความเนียนมากๆค่ะ และในเรื่องของการคุมความมัน ฮัลโหล พอๆกันจ้า1แผ่นได้นะคะ เกือบ1แผ่นอะไรอย่างเงี้ย คือแยกไม่ออกเลยนะคะ คุมมันพอกัน ซึ่งถ้าเทียบกับเขาเรียกว่าอะไรอะคลิปปกติที่แน็กทำอะแน็กจะรีวิวแค่ตัวเดียวใช่ไหมแน็กก็เลยไม่แน่ใจว่าถ้าเทียบกับความเป็นปกติถ้าอะสมมติเวลาเราลงใช่ป่ะก็จะลงทั้งหน้า มันก็อาจจะเกือบถึง2แผ่นไหมอะไรอย่างไร อันนี้เราไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่าจากที่สังเกตเอานะส่องกระจกอะไรเงี้ยแน็กว่าตัวนี้ยังไม่ค่อยคุมมันเท่าไหร่นะคะ ประมาณ3ชั่วโมงแรกก็เริ่มมีความมันเยอะแล้วอะไรเงี้ย แล้วก็พอซับหน้ามานะคะ6ชั่วโมงก็มันก็ไม่ได้น้อยอะไรอย่างเงี้ย ฉะนั้นในเรื่องของการคุมมันแน็กยังเฉยๆนะคะ ยังไม่ค่อยคุมมันเท่าไหร่ แต่ว่าในเรื่องการปกปิดติดทนอะไรเงี้ยทำได้ดีค่ะแน็กว่ามันยังติดทนได้ดีอยู่นะคะ จะมีนิดนึงที่เราบอกไปก่อนอันนี้ว่าทางฝั่งของ odbo เนี่ยจะรู้สึกว่าไม่ค่อยเรียบเนียนตรงช่วงบริเวณนี้ ส่วนของฝั่ง CHY เนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไรยังคงเรียบเนียนอยู่นะคะ แต่ว่าอันนี้มันก็เป็นแค่ช่วงนี้นะ แล้วก็พอซับหน้าเสร็จแล้วเนี่ยมันก็ดีขึ้นนะคะ ฉะนั้นก็ไม่ค่อยหมายเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าใครที่แบบซีเรียสนะคะ อยากได้ความเนียนนะว่า2 CHY เนี่ยจะเนียนกว่านิดหนึ่งนะคะ ฉะนั้นสรุปโดยรวมสำหรับ2ตัวนี้นะคะ ส่วนตัวรู้สึกว่า ตามตัวไหนก็ได้ คือมันแบบมันคล้ายกันมากๆทุกคนในเรื่องของ performance การปกปิดติดทนงานผิวอะไรอย่างนี้นะคะ จะมีทางแยกอีกทีนึงก็คือคิดว่าเป็นในส่วนของเฉดสีแล้วก็ราคาแหละเนาะ ถ้าพูดถึงในเรื่องของถ้างบน้อยอยากได้ความคุ้มอะไรเงี้ยก็ต้องของ odbo เพราะว่า มี refill ค่ะ เหมือน1แถม1อ่ะทุกคน คือในราคาประมาณแบบเกือบ300อะไรอย่างเงี้ย เราได้ในปริมาณ 22 กรัมนี่ถือว่าเยอะนะคะ แล้วก็เฉดสีของเขาเนี่ยก็จะมีความโทนเหลืองเนาะ ใครที่ชอบโทนเหลืองเนี่ยก็มาดูตัวนี้ค่ะ ส่วนของ CHY นะคะ ตัวนี้เนี่ยก็อยู่ที่ราคาประมาณ 290 บาทได้มาในปริมาณ 12 กรัมนะคะ ก็อาจจะแบบอ่ะแพงกว่าของตัวนี้เนาะ แต่ก็ไม่ได้เป็น cushion ที่ราคาแพงนะคะทุกคน และตัวนี้เนี่ยถ้า knack จำไม่ผิดนะ เหมือนจะมีแบบซองค่ะ คือถ้าใครที่ไปส่องดูแล้วเห็นว่าเขามีแบบซองเนี่ยก็ซื้อแบบซองมาลองดูก่อนได้ ก็จะเหมาะกับคนที่ยังไม่อยากลงทุนแบบตลับเต็ม อยากดูแบบเอ้ย test ก่อนว่าเข้ากับผิวตัวเองไหมใช้แล้วเป็นอย่างไรนะคะ ถ้าใช้แล้วชอบก็จะได้จัดตลับเต็มมาได้นั่นเองค่ะ แล้วก็ตัวนี้มีอีกเฉดสีหนึ่งที่เข้มกว่านี้ด้วยนะคะ ก็ใครที่ผิวไม่ได้โทนเหลืองมากนะคะ แล้วก็เป็นสาวผิวเข้มลองดูตัวนี้นะคะ โอเคก็ตามนี้นะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนเลยนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นใจให้กันนะคะ แล้วก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เหมือนเดิมเลยค่ะ ว่าอยากให้ทำคลิปแบบไหนนะคะ รีวิวตัวไหนอีก แล้ว knack ก็คิดว่าในอนาคตก็คงจะต้องมี cushion ให้เรารีวิวอีกสินะ ช่วงนี้อาจจะเจอ cushion กันบ่อยนะทุกคนไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆจะยังเบื่อกันไหมนะคะ ถ้ายังไม่เบื่อก็อย่าลืมกดไลค์เป็นใจให้กันนะคะ จะได้รู้ว่าเอ้ยยังมีคนดูอยู่นะอะไรอย่างนี้ โอเคนะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ แล้วเดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย